ค่อยๆลงไปเลย ค่อยๆลงไปเลย นี่ ลวกทำความสะอาดเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น ลวกให้มันแข็งเพิ่นว่า
มีแต่เขียดน้อยทั้งนั้นเลยโคเล่กัน
มาเลยครับ มา
เขาจิ้มด้วยเขานะ
ขอชิมด้วยข้าว
โอ้เจ้าของมาซิ่งนะ
ที่กินน้ำ
ขอชิมด้วยข้าว
ยกมา
มา ติบข้าวใหญ่ครับ
อร่อย กินเลย
เจอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้สิพามาแกงเขียดน้อยค่ะ ระเบ้อคือนางโตงควันเด้อเนาะรอบนี้นะ
เจ็บ
เขียดน้อย
แกงเขียดน้อยลวกมาแล้วครับเขียดน้อยนี่ระเบิดแสบตาควันไฟครับ
เดี๋ยวด้วยค่ะพี่น้องเขียดน้อยเบ้อตามแล้วหรือยังเอา
มาเบิ่งนำกัน ระเบิดแผนกตำบักพริกคือนั่งให้นั่นน่ะ
ถ้าว่าสงสัยอันนั้นขอตามันดำ
ฮะ อันไหน
ต้องใช้อันหัวหอมน่ะเบิ่นตำแล้วมันอาย
<laughs> หัวหอมเข้าตาแล้วครับงานนี้
ตำหัวหอมใส่กระเทียม
แกง
แม่น
เขียดน้อยใส่ผัก อีส้มดังขมพี่น้องเลยแล้วก็มีดอกแคแน่ผักอีตูน้ำครับ นี่ผักอีส้มดังขม นัวครับผักนี่แกงใส่เขียดน้อย แซ่บๆนำกันครับได้มาหลายเติบเบิ่งนี่พี่น้อง <laughs> เขียดน้อย
นี่เด้อค่ะพี่น้องใส่เด้อค่ะ
อันนี้เครื่องครับเครื่อง แม่นกตำอย่างนี้แหละ
ตำหัวหอม
หอมแดงมะพริกกระเทียมครับ
พริกกระเทียมใส่ค่ะ
เตือพี่น้องเห็นอยากเฮ็ดกิน
เอาเบอร์ เป็นอะไร
อยากกินน้ำ
แต่อีตัวลูกใจอะดิ
ผักหอมเข้าตาครับ
เป็นตำผักหอมมันเป็นอายขึ้นมาแล้วนะ คือเธอตำแต่บักพริกมันบ่เป็นจังซี่มื้อนี้ตำผักหอมนำ มาเร็วๆระเบ้อมาปรุงรสนี่เร็วๆ
เชฟระเบ้อคือเก่าครับมื้อนี้เป็นผู้เฮ็ด
เชฟระเบ้อมาเร็วครับระเบ้อไปนั่งข้างนี่เด้อเอา
นั่งให้ครับ ใจตน ตำหอมแดงหอมแดงเด่นเข้าตา
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว พอแล้วอย่าเล่นน้ำมันสิเดือดนะพอแล้วยังว่าน่ะเร็วๆไปปรุงหัวเร็วๆแม่นกสิเอาให้
มาน้ำเดือดแล้วครับ โอ้ไม่เพิ่นคือคักเลยครับมะขามหวานเพชรบูรณ์
ใส่น้ำปลาร้าเลยได้นี่
เอาใส่เลยปรุงเลยครับ แซ่บๆเผ็ดให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำ เอาไปเฮ็ดกินครับ แกงอ่อมเขียดน้อย
ใส่สองจองนักๆไปเลย
ใส่ซองจอง <laughs> ก้อยไข่มดแดงเข้มคำว่า
ถั่วดำก่อยเข้มค่ะ ผงนัว
อยู่แล้วครับ
ลงไปเลย
ผงวิเศษเพิ่นว่า ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใช่ยังอีกบ่หรอนี่ เอาผักที่มันสิสุกช้าเนาะใส่ก่อนเนาะ
แม่นพวกมะเขือพวกนี้ลงก่อนเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เป็นได้ระเบ้อ ระเบ้อเป็นได้
ระเบิดบ่ได้มาปรุงรสบ่
โคเล่ให้บ่
ข้อดี
คุบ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 หม้อซะเด้อบัดนี้
มันสิคุบหมอ เหลือ
ใส่มะเขือลายนำ
หลังจากสิอย่าคนแห้งเด้อ
ใส่เครื่องเน้นๆเลยครับมื้อนี้
หลังจากอันไหห้องท้องแตกแล้วมันก็เสียหนีได้หรอนี่
ไปแล้ว
อร่อยไหม ใส่บวบนั่นแหละ
แม่นบวบก็มีครับ
บวบ
บวบหอมบวบหวาน
เป็นหน่วยเลยบวบเลย
ใส่ลงไป บวบน้อยดอกแค่
เอาระเบิดดีๆ
เมืองแผนกคนพี่น้อง <laughs> โห
พอบ่ ใส่บวบใส่นี้พอบ่
พอแล้ว หลายมันก็บ่อยากแซ่บมันจืด เพราะว่าผักเฮาหลายแห้งมื้อนี้
ผักหลายแห้งเลยมันใส่บักเขือเขือนำ
นี่
ออกเปรี้ยวนิดนึง
แม่น
อย่าพาเอาคนก็ได้ครับค่อยๆครับ ตำบักพริกอีกอยู่บ่ครับ ระเบิดสิตำบักพริกอยู่บ่ครับ
เมือง
หนึ่ง
เบิ่ง
เอาลงให้มันสุกนะ ฮะเลย
เหลือหยังอีกคันละใส่หรอนี่
หัวบัวหัวหอมตำใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ หัวบัวหอม
ตำใส่แล้วใส่อีกก็ได้
เดี๋ยวตักขึ้นมาตาให้มันสุกก่อน
ปาดใส่เป็นหัวนำ ระเบิดเป็นหยังเมื่อกี้นะ
เอาถ้าให้ตัวนี้สุกเดี๋ยวเราก็จังเฮ็ดต่อไปเนาะ ขั้นตอนต่อไป ครับ กาว่ามักบวบกับนี่สุกเราก็เสียวเค็ดน้อยครับมาใส่ต่อไป
เขียดน้อยๆเด้อพี่น้อง
ได้หลายแห้ง
เด้อค่ะพี่น้อง ค่อยๆลงไปเลย ค่อยๆลงไปเลย นี่ ลวกทำความสะอาดเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น ลวกให้มันแข็งเพิ่นว่า
มีแต่เขียดน้อยทั้งนั้นเลยโคเล่ก่อน เข้าเลย
อันนี้เอาใส่เตาไฟนี่
มีแต่เขียดน้อย
มันสิเดือดบ่แห้งครับ
แม่นอก
เดือดบ่แห้ง
เหลืออยู่เด้
ผักสุกเลยได้นี่
แม่นเอาผักซุมนั้นมาลงเลย พร้อมกันเลยกับเขียดเฮานะ ผักอีส้มดังขมผักอีตู้ครับ
ใส่ละเด้อ ใส่ผักอะไรก่อนเหรอนี่
ใส่ไปเลย
ผักหอมเด้ออันดับแรก
นี่ผักหอมครับใบผักหอม ใบผักหอม ดอกแค
ผักแค
ผักชีนำครับมันจังหอม
ผักชี
ผักชีบวช
กระดอก
กระดอกกะมี นี่วางผ้านัวครับ ผักอีส้มด่างขมครับ โปกไว้เดียวคนเท่าเดียว นี่ผักนางตูครับอันนี้ ผักสดๆผักธรรมชาติได้นี่นะ
โคเล่เดี๋ยวได้รอบนี้
แซ่บบ่แซ่บให้บ่าวระเบ้อเป็นผู้ซิมครับมื้อนี้ แม่นบ่
อยู่กลางทงเลยพี่น้อง คือหอมแต่รอบนี้นะ เห็นไหม เขียดน้อยเยอะๆเลยยั่วๆเลย
นานผักยุบแล้วเด้อ สิสุกแล้วครับบัดนี้ ระเบ้อบ่ชู้ไฟเลย
ไฟแห้งอยู่
ไฟแห้งอยู่บ่ ยัดเข้าไป คันมันไฟแห้งมันก็คือไฟแก๊สเท่านี้แหละแต่ว่าฮอนถึงนะครับฮอนเตานี่ ดอกแค่เป็นตะวันแห้ง
จุ ส่องให้พี่น้องเบิ่งไฟนะ ว่ามันแห้งขนาดไหน
ไฟกำลังสิลุกครับ
ลูกแล้วบ่
<laughs> ถ่ายไฟให้พี่น้องเบิ่ง
นี่มาถ่าย
นั่น ลุกเด้อบาระเบ้อเด้อบาดนี้ นาน
มากูเลย
มันสิคว่ำครับมันขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ความนี้ก็เบิดกันเลยแหละครับเป็นผู้ซีมครับ
จะชิม
กันซีมมาเลยครับ มา
เขาชิมด้วยเขานะ
ขอซีมด้วยข้าว
โอ้เจ้าของมาชิมนะ
ที่กินน้ำ
ขอซีมด้วยข้าว
ยกมา
มา ติบข้าวใหญ่ครับ
อร่อย กินเลย
แซ่บ แซ่บอย่าง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้บ่าวระเบ้อครับแกงเขียดน้อยสู่กินแกงเขียดน้อยใส่ผักอีส้มดังขมเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สัมมาปีผักแม่นกว่า
จนมันอืดเลยพี่น้อง
<laughs> ใส่เบิดซุอย่างซุแนวครับเพิ่นใส่ข้าวคั่วมันเลยอยากอืดนิดหน่อยครับพอได้น้ำสดจักหน่อย
บ่ได้ใส่น้ำหลาย
เป็น เขียดผู้เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนี่ย เบิ่งพอดำบ่ทันซีมเลยนี่ น้องระเบ้อกินอยู่มื้อนี้นะ เขียดน้อยแซ่บๆนำกันครับ
ปั่นเขาให้ ครับ
ฝากพี่ตอนน้องเฮา
ปั่นใหญ่ๆเลย
บางบ่อนเพิ่นก็ว่าบ่มีว่าซั่น
กินน่ะแม่น่ะพอดำกินแล้วนะคะมาเด้อพี่น้องแซ่บๆค่ะ
ก็กินเร็วแท้
น้ำมันแห้งหมดแล้วเร็วๆ เอาดอกแคดอก โอ้มีลูกโดดนำ
พอดำบ่ทันกินข้าวเช้า
แม่นก กินดิ
จัดพิเศษทั้งผักก็จัดไปครับมื้อนี้
ลูกน้องแซ่บปะ
โอ้ย
แซ่บแฮง
ผักหอมผักบัวครับ
กินเร็วๆแซ่บ
เอาผัก
ๆระเบิดกันมองนี่น่ะเอาผักนำบ่
เอาผักดีกว่า
เก่งอันนี้กินผักแหละ
ออกขมจักหน่อย
ลองหนองเขียดก่อนนะ
น้องเขียด
น้องเขียดอร่อย
นะ พิเศษผัก
น้องเขียดยังแซ่บเบ้อ กินผักหอมเบ้อก่อน
หอมหอม
แดดคือซองค่ะ
มันนกตัวนี้ยังหอนอยู่เด้
แกงแล้วก็กินเลยครับ
พ่อดำคือแดดอยู่ห่มมันคือแดดอยู่แดด
มันนกกับใครมา
มื้อนี้บ่าวระเบ้อครับเป็นผู้วางโต๊ะมา
ถ้าเบ้อเห็นแดดมันนกก็ถึกแดดค่ะ งับบ่ได้บ่
งับไปเถอะอีก
คือแดดคักค่ะมันแดดคักแฮงเลย
ให้แม่นกนั่งตากแดดโลดครับมื้อนี้ โอ้เกือบโดนลูกโดดเบาระเบ้อครับอ้าโด
เขียดน้อยกระโดด ฮ้อนแดด
กินน้ำเฮ็ดจังไดเนาะ
แซ่บคือเก่าบ่
น้องเขียด
ไก่ไก่เลยเราไหม
แดดซองครับ
ใหญ่โม
แดดซ่องมันนกจำ
มือที่สุดอยู่เขียดน้อยอะ
บ่สด บ่อยากสด กระเทียม เขียดน้อยใหญ่ มาแล้ว
เขียดใหญ่เพิ่นเอิ้นว่าเขียดโมครับ
เขียดน้อยใหญ่
เขียดมัว
เขียดโมเขียดโมคือเขียดขี้คุย
ไผขี้คุยนะเขาเอิ้นว่าเขียดโมบ่
แม่น
ผักชี
เบิ่งเอาบ่จะคำลองมึงบ่
เขียดหยัง เขียดซื่อๆบ่
น้องเขียดมันนี่
เขียดซื่อๆบ่ เขียดน้อย
ลองเบิ่ง ไผกินมันสิรอถึงกว่าเก่าหลายเท่า มันบ่อยากรอบ่ อ่ะพ่อดำรอก็ค่ะให้พ่อดำรอ
ยังรอ
เอาเหรอพ่อดำอ่ะ
เอาระเบิดจำแต่นำมันก็เอาครับแล้ววะแซ่บ
ถึกจุผักอีขม
ผักกระจองแซ่บ
แม่น ผักกันจอง
เพิ่นจองผักบ่
แซ่บๆบานๆครับ อันนี้เพิ่นไปหาเยี่ยงเอายามกลางคืน เพื่อเพิ่นสิได้แต่ละโตได้นี่เนาะ
แม่น
แม่นบ่
เคยไปค่ะบ่ ผักแค สุดยอดเลย
เอายืนให้ได้บ่เนี่ย
เสียงดิน
นั่งลงได้แม่
กองดิน กันคอลูกใส่
ลูกใส่ เอาละครับตามสบาย
เอ้า ขอผักเนี่ย
แม่น
มีผักบ่
เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง นี่ผัก
ผักกรอบเด้อ
ผักหอม
ผักหอมกันหนัก
นี่ผักหอม
อืม
ผักกาดดอกได้บ่มักบ่ คือบ่ลองให้เบิ่งผักแค เออ ผักแค
ก็ไม่อยาก
กันอยากไปทาง นี่ผักแค
ผักแค
ผักแคผักอีส้มอีขมครับเพิ่นเอิ้น
หาลูกโดดมา
พยายามไม่เฮีย
นี่บ่ บ่แม่นมันเหี่ย เขียดน้อยดองออก
หืม
เขียดน้อยดอง
ผักไง เบอร์เดี๋ยวผักไงแล้ว โอ้มันนกเด็ดให้
โอ้ย
เอ้า
แบบขุ่นเลยเพิ่นว่า
จิตใน
<laughs> ผักติดไหม
ครับ เมนูเขียดน้อย โพมกำลังมันเลย
ไผได้ลูกคือระเบิดน่ะโชคดีเด้อพี่น้องกินทุกอย่าง
กินทุกอย่างครับ แต่ว่าโรงเรียนเราก็บ่ไป
แต่บ่ไปโรงเรียน <laughs> พี่น้องถามเข้ามาอยู่ ว่าน้องระเบิดไม่ไปโรงเรียนเหรอ มาถ่ายคลิปทุกวันเห็นปะ เพิ่นถ่ายหลังเลิกเรียนเด้อค่ะพี่น้อง โรงเรียนเพิ่นเลิก3 โมงอะ
3 โมงแล้วหยุด
มื้ออื่นไปโรงเรียนบ่
มื้อวันจันทร์นะ อังคารอะไร ลูกโดดเบิด จัดครับจัด นี่ก็จวดนะครับ
พยายามแหละจัดว่าอยากได้แหละ
แซ่บบ่น้องเกียรตินะ
น้องแซ่บแซ่บ เรากินแหละตัวหนึ่ง
ผักอีตูได้หั่นนะ
ให้จักโลกแล้วมื้อนี้
30,000เลย
ถ้าแม่นว่าแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่
30,000เลย
มื้อนี้ได้30,000แสดงว่าแซ่บแฮง แซ่บแฮงหรือหิวแฮงบ่จักแหละ
หิวครับ
อืม มื้อเช้านี้ได้กินแต่นม บ่ทันได้กินข้าว
ตื่นมากินนมเบิดสามกล่องเลยแม่นบ่มื้อนี้
สองกล่อง
สองกล่องครับ แม่นอยู่
สามกล่อง
สามกล่องหรือสามขวด
สามขวด
ความรักสิแตกบัดนี้แหละ ยังดูดขวดอยู่พี่น้อง แม่นบ่ ยังดูดขวดอยู่นะ
ใหญ่แล้วเซาดูดเด้อบัดนี้ เอาบวงครับ
บ่ได้ใหญ่หรอก
เอ้า ยังบ่ใหญ่บ่เดี๋ยวนี้ คือว่ามักผู้สาวแล้ว
โอ้ แกงหม้อใหญ่มื้อนี้ บ่ดำคืออิ่มแท้วะ
อิ่มยัง ยังแซ่บอยู่นะเบิดเนาะ
ยังมันอยู่อะ มึง
ก็ยังแซ่บอยู่ อีกนิดนึงสิเบิดแล้ว
ข้างบ่ดำเบิดเหรอ งอข้าง
เอาให้มันเบิด กินเพื่อพี่น้องเฮา
ข้างซุมเฮาหลายแฮง
ตักมา ตักมา
นี่ ผักแค
กินฝั่งนี้
ผักแค
กินฝั่งนี้ซอยไปดำ
บ่ คือบ่ซอยแม่นกแน่กะค่ะ
แต่ที่ซอยอยู่นี่
มาซอยข้างๆ แม่นกนำ
ซอยกันก่อน
อร่อยเนาะ
เป็นเมนูแบบว่า แกงเขียดน้ำน้อยครับ
กินแต่ผัก
ก็กินแต่ผักมันแซ่บ
แกงใส่ผักมันหวานนะครับ ผักสุกเนาะ
ยังกินผักอีตู่
แซ่บๆ 30,000 โลกมัน
กินผักลุงตู่บ่
แม่น
ใส่หัวหอมนำเด้ มันเลยหวานน่ะ ระเบิดละมัก
ไม่บ่ ของแซ่บบ้านเฮาก็แนวนี้แหละพี่น้อง
เบิดอีกอยู่
แกงเขียดน้อย ใส่
เขียดน้อย ผักรวมมิตร โชว์พี่น้องดู
<laughs> ระเบิดบ่ทันกินจักโตเลยมื้อนี้
มันลองหาตัวน้อยๆ ให้
กันกินตัวเดียว
อิ่มแล้วมื้อนี้
บ่อยาก
สองตัวเลย
จัดเต็มคำใหญ่ๆ ครับ
มันเขียดน้อย
แม่น
ผักอยู่ไส ผักอีตู่น่ะ
เบิ่งหาผักอีตู่ให้เพิ่นก่อน นี่นี่นี่
หั่นแล้ว โอ้ย ระเบิดกินผักเผื่อครับมื้อนี้
อื้อหือ
คำใหญ่ๆ โตๆ เลยครับ โหดเกิน <laughs> โอ้ย แซ่บๆสูตรฝีมือเพิ่นอีกครับมื้อนี้ ฝีมือบ่าวระเบ้อ
หิวแห้งบ่มื้อนี้
เป็นได
เอาอีกบ่
เอาอีกแค่คำบ่
เอาอีกก่อนนะครับ
<laughs> ระเบ้อกินเพื่อแหละครับมื้อนี้
เอาแม่นกเสียผักให้นี่ นี่ผัก
อยู่นำไฮ่นาก็เป็นเขียดอีกแบบหนึ่งนะ
นี่ผักนี่ เบิ่งไหม ต้นหอมนี่
อันนี้เขียดอยู่ในภูครับ มันสิออกตัวเหลืองๆ
อิ่มบ่
เขียดมะนาว เขียดมะเหลืองบ่เพิ่นเอิ้น
โอ้ย เขียดอันนี้นะ นี่พี่น้อง คือเขียดขาคำน่ะ อ้วนๆ น่ะ
ขาคำ
ลองเบิ่งบ่เบ้อ
บ่
แม่นกสิลองเบิ่ง
แซ่บ
แซ่บ ยังมันๆ เนี่ย
เอาอีกบ่ หรืออิ่ม เบิ่งพ่อดำปิดติบข้าวไว้ก่อน มันล่ม
เผ็ด
แซ่บครับ ฝากพี่ตอนน้องเฮามื้อนี้
เถิกลูกโดดบ่
ฝากพี่น้องเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ ให้ช่องน้อยๆ ของบ่าวดำ เอา มื้อนี้กะบ่มีหยังครับ มาฝากตอนพี่น้องเฮา ดีแล้วบ่ แซ่บๆ อยู่กลางทุ่งนาคือเก่าครับ ส่วนน้องวุ่นน้องวาย มื้อนี้ยังบ่ทันเลิกเรียนคือเก่าครับ เดี๋ยวมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่กับเพิ่นครับ มื้อนี้ก็เหลือสามคนเฮา แต่ลางมื้อก็เหลือสองคนกับบ่าวระเบ้อครับ พอได้เพิ่นมาเว้าเป็นหมู่ เอ้า มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ